ก็ไม่ได้บอกพี่นาไปบอกเขาที่กรุงเทพอะมันถึงจะนั่น ก็เนี่ยมันทำให้แค่เนี้ยแหละต้องไปนั่นมันเอง ต้องให้พี่นาเขาจัดการน่ะจากกรุงเทพอะผมไม่บอกที่ประปาแล้วประปาแม่งยังไม่มาดูเลยมันบอกว่าไอ้พวกนี้ทำมาจากส่วนกลางที่กรุงเทพ ไม่ใช่ประปาอรัญ หรือไม่ต้องไปบอกเทศบาลน่ะ วันนี้ที่เทศบาลน่ะเดี๋ยวถ่ายไหมเป็นเทศ ถ่ายมันไว้ก่อนล่ะ เห็นแล้ว เนี่ยการเทปูนโดยไม่มีการใส่เหล็ก ของประปาทำท่อประปาของประปา ธรรมดาการทำมันเทปูนพวกนี้ต้องมีเหล็กวาง แล้วมันจะทนไหมเนี่ย โดยท่านดูแล้วกันนะ เดี๋ยวถ่ายไปโพสต์ให้นะครับ จะได้รู้ครับนี่ครับคือการก่อสร้างของเมืองไทย จะมีการโกงการกินยังไงไม่ทราบ การทำไม่ถูกไม่มีเหล็กวาง ที่ซอยชาตะสิงห์ เขตเทศบาลตำบลอรัญประเทศ อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว ดูได้เลยครับนี่ครับการก่อสร้างมาตรฐานเมืองไทย
เดี๋ยว